สวัสดีค่ะวันนี้มาพบกับฟอร์ดช้างนุ้ยนะคะ ที่ปรึกษาการขายฟอร์ดพระประแดงนะคะ วันนี้นะคะนุ้ยมีรถนะคะที่จะพามาชมนะคะ อีกหนึ่งรุ่นนะคะ เป็นเจ้าตัวกระบะแคปยกสูงนะคะ รุ่น เอ็กซ์ แอล Plus นั่นเองนะคะ ซึ่งรุ่นนี้นะคะเป็นรุ่นที่ขายดีมากๆเลยนะคะ สำหรับราคาจัดจำหน่ายนะคะ จะอยู่ที่ เจ็ดแสนเก้าพัน บาทนะคะ ในส่วนของตัวเครื่องยนต์นะคะ จะเป็นเครื่องยนต์ สองจุดศูนย์ นะคะจับคู่กับเกียร์ธรรมดา หก สปีดนะคะตัวนี้นะคะแรงม้าจะอยู่ที่ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ แรงม้านะคะ แรงบิดจะอยู่ที่ สี่ร้อยห้า นิวตันเมตรนะคะ เดี๋ยวนี้จะพาชมนะคะ ในส่วนของชุดแต่งคันนี้เลยนะคะ ว่าเราตกแต่งนะคะ ให้ลูกค้ากันแบบไหนนะคะ เริ่มกันที่ด้านหน้าเลยนะคะ สำหรับด้านหน้านะคะ ตัวกระจังตัวนี้นะคะได้เปลี่ยนเป็นตัวกระจังหน้าแรปเตอร์นะคะ อันนี้ลูกค้านะคะ ขอเป็นสีดำล้วนเลยนะคะ ฟอนต์ตัวหนังสือ เอฟ โอ อาร์ ดี แบบนี้นะคะ มาพร้อมไฟจิ๋วนะคะ ให้สามจุดทางด้านบนตรงนี้นะคะ ในส่วนของลวดลายนะคะ จะเป็นแบบรังผึ้งนะคะ ตัวไฟหน้านะคะนุ้ยได้อัปเกรดนะคะ ให้กับลูกค้านะคะ เป็นไฟ daylight แบบสอง step แบบนี้นะคะ ในส่วนของตัวลูกแก้วนะคะ อันนี้ลูกค้าเลือกเป็นสีน้ำเงินนะคะ แล้วก็ แบบของโคมไฟอันนี้เลือกเป็นแบบเหลี่ยมนะคะ แล้วก็ในส่วนของไฟหรี่นะคะ อันนี้เป็นสีขาวนะคะนุ้ยได้ใส่ตัวครอบไฟหน้านะคะ เป็นสีดำด้านให้กับลูกค้าด้วยนะคะส่วนทางด้านล่างนะคะ เรามีช่องนะคะสำหรับการติดตั้งไฟตัดหมอกเพิ่มเติมนะคะ ถ้าหากลูกค้าออกรถไปแล้วนะคะ อยากติดเพิ่มเติมนะคะ อันนี้สามารถติดตั้งได้นะคะ ทางด้านหน้านะคะ จะมีตะขอนะคะ ลากจูงนะคะมาให้นะคะ ทางด้านนี้นะคะหนึ่งจุดนะคะสำหรับรุ่น เอ็กซ์ แอล Plus นะคะ มาที่ด้านข้างตัวรถเลยค่ะสำหรับทางด้านข้างนะคะ ตัวนี้นะคะนี่ได้ใส่ตัวคิ้วล้อนะคะ ตัวนี้จะเป็นขนาดหกนิ้วนะคะ เป็นแบบมีหมุดนะคะ ตัวคิ้วล้อนะคะ เรายึดเจาะนะคะ กับตัวรถทางด้านล่างแบบนี้นะคะ แล้วก็เก็บงานด้วยซิลิโคนอย่างดีเลยนะคะ รับประกันว่าไม่หลุดแน่นอนนะคะ สำหรับแม็กยางนะคะ ตัวนี้นะคะเป็นแม็กขนาดขอบ สิบหก นะคะ เป็นแม็กลายก้านนะคะ สีดำเงาตัดกับสีแดงเงาแบบนี้นะคะ มาพร้อมกับตัวยางฮันคุกนะคะ ในส่วนของสเปคยางนะคะ จะเป็น สองหกห้าทับเจ็ดสิบ อาร์ สิบหก นะคะ ส่วนส่วนยางตัวนี้นะคะ จะเป็นยาง เอ ที นะคะ และที่ด้านข้างตัวรถตัวนี้นะคะ สติกเกอร์นะคะ อันนี้นะคะ ลูกค้าเลือกเป็นลายสาดโคลนนะคะ แล้วก็มีคำว่า Ranger นะคะ อย่างที่นุ้ยแจ้งแทบทุกคลิปเลยนะคะ ว่าลายสติกเกอร์นะคะนุ้ยมีให้ลูกค้าเลือกนะคะ มากกว่า สี่สิบ ลายนะคะ หรือว่าอยากออกแบบร่วมกับเรานะคะ อันนี้ก็แจ้งมาได้เลยนะคะนุ้ยมีทีมงานนะคะสำหรับการออกแบบสติกเกอร์ด้วยนะคะ ตัวกระจกมองข้างค่ะ ตัวนี้จะเป็นสีดำด้านแบบนี้นะคะ มีไฟเลี้ยวนะคะมาให้นะคะ ตัวคิ้วกันสาดค่ะนุ้ยติดให้เป็นสีดำนะคะ ติดให้ทางด้านหน้านะคะ แล้วก็ทางฝั่งช่องแคปด้วยเลยนะคะ แล้วก็ตัวฟิล์มนะคะนุ้ยติดเป็นฟิล์มเซรามิกอย่างดีให้กับลูกค้าเลยนะคะสำหรับด้านหลังนะคะ ตัวนี้นะคะเป็น roll bar แขนยาวนะคะ แบรนด์ Outlander นะคะ เป็นรุ่น จี ที นะคะ ตัวนี้จะมีหูจับให้นะคะ แล้วก็มีจุดนะคะสำหรับติดตั้งตะแกรงเพิ่มเติมนะคะ สามารถติดตั้งได้นะคะ แล้วก็ตัวครอบฝาถังค่ะ เป็นสีดำด้านแบบนี้นะคะ ตัวไฟท้ายนะคะนุ้ยได้ใส่ตัวครอบไฟท้ายนะคะ ให้กับลูกค้าแบบนี้นะคะ แล้วก็ตัวสติกเกอร์นะคะ เราสาดโคนมาถึงฝาท้ายเลยนะคะ แล้วก็เพิ่มลูกเล่นนะคะ ติดสติกเกอร์นะคะคำว่า Ranger นะคะ เพื่อให้ดูโดดเด่นมากยิ่งขึ้นนะคะ ในส่วนของกันชนท้ายนะคะ เป็นแบรนด์เดียวกับตัว roll bar เลยนะคะ เป็นแบรนด์ Outlander นะคะ เป็นทรงแขนโอบนะคะ มาถึงด้านข้างตัวรถเลยนะคะ แล้วก็มาพร้อมห่วงลากจูงนะคะ ตรงนี้นะคะมีมาให้นะคะสองจุดนะคะ ตัวนี้ลูกค้าสามารถใช้งานได้จริงนะคะ มีไฟนะคะสำหรับส่องป้ายทะเบียนด้วยนะคะ ค่ะสำหรับลูกค้าท่านใดนะคะ ที่สนใจนะคะตัวกระบะแคปนะคะ เกียร์ธรรมดานะคะ แล้วก็ราคาไม่สูงมากใช้เงินออกรถไม่เยอะนะคะ แล้วก็ผ่อนสบายด้วยนะคะ สามารถโทรมาคุยรายละเอียดนะคะ ที่เบอร์ ศูนย์ หก สี่ เก้า หก สอง หก เก้า เก้า สอง นะคะ เดี๋ยวนี้จะทิ้งเบอร์และ ไอ ดี ไลน์ไว้ให้ในคลิปด้วยนะคะสำหรับลูกค้าที่อยู่ต่างจังหวัดนะคะนุ้ยมีบริการจัดไฟแนนซ์และส่งรถถึงหน้าบ้านเลยนะคะ ลูกค้าที่เพิ่งเข้ามาชมคลิปนี้เป็นครั้งแรกฝากกดติดตามกด subscribe ช่องฟอร์ดช้างนุ้ย Channel ด้วยนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ